ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาหยุดฉัน
ไม่มีใครจะหยุดฉันเอาไว้
อ้าว The Blast
ทีนี้กูก็จะได้กินข้าว
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
เห็นแล้ว ตายแล้ว
Amazing
สวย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 
คือมีก้าแม่งดักอยู่ข้างบนน่ะ
Amazing
หมีก็นอนยิง
มันเห็นเหรอ
Amazing บทชีดำน่าจะอยู่ข้างบนปะ
ก้าอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนชั้นสองชั้นสอง ลงมาแล้วเอาน้องออกไปเลยเร็วเคนเร็วเร็วเร็ว
ฮ่า
เอาเลยไม่ดู
เคนแม่งหลอก
เฮ้ย
ยูมิหลอก
ว่าฟัง
โอ้
ถ้ามันรอดตัวนั้นก็มีกับดักพี่อีกอันหนึ่งอะ
ตกสะเทือน
โดนอีกอันหนึ่งของพี่วางไปตรงนั้น
ไม่
ไม่มีมารยาททางโต๊ะอาหาร
เฮ้ย
ฉันไม่ได้กินข้าวอยู่อะ
ทางโต๊ะอาหาร เอ้ยเอ้ยอะไรอย่างงี้นี่
เออ คนไม่ได้กินข้าวพูดอะไรก็ได้
เพลงกูไม่เล่นนะ
ใช่
เซตบางพุ่งไปตายคนแรกตลอดเลยสองเกมนะ
อะไรเห็น อะไรวะ ไม่ได้ขำเมื่อกี้
บอกว่า พินเซตแม่งพุ่งไปตายคนแรกตลอดเลยสองเกมแล้วเนี่ย
กินเซตกะลี ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตัวให้รอดเลย ถ้าแกรอดพวกเราก็ถือว่าชนะ
อืม ความป้องกันนี้มันคืออะไรอ่ะ
เอ้ยมีนี่เว้ยมีวิธีอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ขอความร่วมมือถ้าเล่น Forest แล้วคนหนึ่งอ่ะ หมายถึงพอ Forest จะระเบิดใช่ป่ะให้คนหนึ่งอ่ะช่วยยิงอ่ะยิงสวนๆเข้าไปในห้องก็ได้ให้มันลนลานอ่ะ เออยิงไม่ได้หวังเออแล้วมันก็จะโดน
ฮะ
ใช่ป่ะยิงข่มไว้อ่ะ ยิงปุ๊บปั๊บปุ๊บปังให้มันเหมือนว่ามีกระสุนลอยเข้ามาในห้องคนมันก็จะสติแตกนิดนึง
อ๋อ
Infinite Wall
นี่โดนของใครอ่ะ
มันมาจากทางไหนบอกหน่อย มันมาจากทางไหนมันมาจากทางไหน ระวังระเบิด
อุ้ยหญิง ไปลม
โอเค
ไปลม
ไอ้เหี้ยหญิงไอ้เหี้ยหญิงไอ้เหี้ยหญิง
หญิงขึ้นหญิงขึ้นหญิงขึ้นชั้นสอง อ๋อ โดนเจอข้ามคนเหลือสองหลอด
ถอยกลับไปเจ้าถอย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 โอเคไอ้นี่ตายแล้ว มีแบ็คเบียร์ ดูให้อยู่
อะไร
เออสวยเฮ้ยมีตัวอยู่ข้างหน้าฟอเรสต์กระเทยควายกระเทยควายนะมัน
เหี้ยไม่กลับ
อ้อมอ้อมอ้อมแล้วไอ้ฟอเรสต์ครับ นี่ไง
อยู่ตัวละ
เห็นอ้อมเลยอยู่ประตูแล้ว นั่นประตูอีกด้านหนึ่งประตูอีกด้านหนึ่งประตูอีกด้านหนึ่ง
เคน
มันมาแล้วเว้ย ตรงประตูนั้นแหละ
เข้าไปแล้วนะ
ไม่ล้วงเค้น
อ่า
ไม่หยิบน้องอ่ะมัวแต่จะคิว
ด่ามันไม่หยิบมันไม่หยิบหิวหิว เกือบแล้วเกือบแล้วเคนเกือบแล้ว
อันน่ะ
อันน่ะ ยิงไม่โดนไว้เหี้ย
ปล่อยเขาลมเสียไปเก็บจานไง
ในห้องมีธามะคนเดียวนะหญิงอยู่กับธามะ
หญิงมาหน้าห้องนะ
เรียบร้อยธามะได้ เออหญิงมาหน้าห้องมันไม่มีใครดูเลย หญิงเข้าแล้วอ่ะ
นั่นจะเล่นสัตว์มึงตาย เจิดสัตว์
เคนหลัง
พวกมึงไม่รู้หรอกว่ากู
น้อง
ระวังโล
ทำอะไรได้สัตว์มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพี่กำลังไปพี่กำลังไป
ยิงเปิดยิงเปิดเลเซอร์ก่อนเจน ย่อแล้วเปิดเลเซอร์ไว้ เปิดเลเซอร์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 ไว้
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวพี่เปิดเลเซอร์ เฮ้ย
หลังแตกเนี่ยสัส
เฮ้ย เห็นแม่งด่วน เอ้ยเออเออชมพูโอ้โห
เฮ้ยพี่ไม่ยืนเก่งคนเดียวเลย
เย็ดเค
คนคูๆอะ
นี่ดูท่าไฟเท้า
โอเคโอเค คน
ดูท่าไฟเท้าก็รู้ดู
เออดูปากก็รู้แล้ว
เออ
What the
น้องกูพู
ไม่ไม่ไม่ปากไม่ได้ทำอะไรนะกินเนี่ยกินข้าวกล่องอ่ะกินข้าวกล่องของกรมตำรวจแล้วช้อนบาดปาก
What the fuck
โคตรแย่พี่ขอ
ช้อนพลาสติกมันเหี้ยจริงนะ เคยมันโดนเออไอช้อนใสๆอ่ะเคยโดนบาดปากแล้วแม่งเป็นปากนกกระจอกต่อแบบแม่งเร็วมาก
โคตรคม ช้อนสีขาวไงสีขาวหรือใสๆอะ
อะไรคือปากนกกระจอกคะ
แผลมันเป็นแผล
อ๋อ ได้ถุงกับข้าว